ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง อ่ะเมื่อนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้า SANY นะครับ SY หนึ่งสองห้า C Super ACE นะครับ โอ้ตัวนี้มี มีตัวแยกพร้อมพี่น้องนะครับ ตัวนี้ มีตัวแยกเรียบร้อยเลยครับนี่ อ่า บูมอาร์มเพิ่นก็ เสริมแผ่นเหล็กสามแฉกคือกันครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกันแหละครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดครับ มีตัวแยกมาพร้อมครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นล่าสุด เครื่องก็น่าจะบล็อกเดียวกันเนาะพี่น้อง บ่มีกล้องหลัง บ่มีออ โตดูดออโต้นะครับ ดูดน้ำมันแบบออโต้บ่มีครับ ใบแท็กกะที่แปดสิบคือกันครับรูเลอร์ แปดโต แค่เลียกะที่สองโตนะครับ เป็นซูเปอร์ ACE เป็นเครื่องเป็นเครื่องข้อมันเร็วครับ นี่เพิ่นกำลัง slope นะครับหรือว่าว่า slope นะครับเนาะ slope slope ขอบคลองนะครับ ความลึกหรือว่าความ ตื้นนี่ก็ ถามเพิ่นว่า ก็สิอยู่ประมาณ หกเมตรนะฮอดขอบเนาะครับ ฮอดขอบหรือว่าฮอด คู่ คู่คลองเนาะครับ น่าจะอยู่ประมาณหกเมตรเนาะพี่น้อง อ่า ความเร็วความคล่องโตกะพอๆกันครับ กับ เจ้า โอบิโก้ นะครับ น้ำหนักก็ยี่สิบสองตันครับสำหรับ ซูเปอร์ ACE ตัวนี้นะครับ SY หนึ่งสองห้า C นะครับ นี่พี่น้อง หาเบิ่งยากครับ ติดตามได้ทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับ แถวบ้านเฮานี่ก็บ่ใครได้เห็นหรอกครับ วันนี้ สมบัติ ดั้มซิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเนาะครับสำหรับ รถขุดรุ่นยักษ์เนาะครับนี่ เป็น เป็นเครื่องร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นเครื่องคอมมันเร็วครับนี่ตัวนี้ เป็นซูเปอร์ ACE นะครับ เป็น สโลปมา แต่พูดเหรอครับ อ่า อ่าก็ขอบคุณโซเฟอร์ นะครับ ที่ให้ ถ่ายทำคลิปนี้ อ่ามาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮา ได้เบิ่งได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝาก กดติดตามให้ กำลังแรงใจ สมบัติ ดั้มซิ่ง นำในเด้อพี่น้อง ฝากไว้น้ำแน่ ลูกหลานบ้านเฮานี่แหละครับ สำหรับสีเหลืองๆนี่ครับ มีหลายค่ายครับ อ่า สังเกต โลโก้เอาพี่น้องสีเหลืองๆนี่ มีหลายค่ายครับ อ่า เบิ่งโลโก้เอาครับว่ารุ่นใดเป็นรุ่นใดนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นของ SANY เนาะครับ SANY SY หนึ่ง สองหนึ่งห้า C ซุปเปอร์ ACE นะครับเป็นเครื่องเข้ามาเร็วครับเป็นเครื่องนี้ตุกมิตซู มิตซูบิชิ นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปุ้งกีเพิ่นก็อยู่ประมาณ หนึ่งคิวครับ อ่า กระบอกไฮดรอลิกเป็นกระบอกดำครับสำหรับรุ่น SANY ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดครับมีตัวแยก มาให้พร้อมเนาะครับ เบิ่งครับ เบิ่งการสโลปของเพิ่นครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทีมงาน SANY หรือว่าโกบิโก้ นะครับผู้เพิ่นมาเหตุงาน ขุดลอกคลองอยู่ นี่แหละครับ แถวบ้านน้ำโพเฮานี่ครับ ตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สมบัติ ดั้มซิ่ง ก็ขอลาพี่ลาน้อง ไปเพียงสำนีสกอนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมือหน้าสมบัติ ดั้มซิ่งสิมาติดตามทีมงานของเพิ่น ว่าเพิ่นขุดไปหอดใสแน่ นะครับ ก็ฝากสมบัติ ดั้มซิ่งไว้ จากคนในเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่ให้น้อง จงมีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีพี่น้อง มีเงินมีทองกันสุคนครับ บ่ต้องหลายก็ได้หรอกครับ ผู้ละห้าล้านสิบล้านก็ พ่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ